ที่จังหวัดนครปฐม ผอ.ยุทธการชินโสตผู้อำนวยการโรงพยาบาลบางเลนร่วมกับพระครูเกษมถาวรคุณ เจ้าอาวาสวัดบางเลน นายอนุชามหานินสาธารณสุขอำเภอบางเลน นางสาวพิมพันธ์จันทีมาศผู้อำนวยการโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลคลองนกกระทุ่ง นางสาวจิรนันท์เมืองเรามันนักวิชาการสาธารณสุข อาสามูลนิธิสุขศาลานุเคราะห์นครปฐมและทีมบุคลากร ร่วมลงพื้นที่โดยสารเรือข้ามฟากมอบสิ่งของจำเป็นให้ผู้ป่วยติดเตียงและผู้พิการในพื้นที่หมู่สาม ห้า และ สิบเอ็ด ตำบลคลองนกกระทุ่ง อำเภอบางเลน โดยพื้นที่ดังกล่าวประสบปัญหาน้ำเอ่อล้นจากฝนตกหนักต่อเนื่องประกอบกับน้ำทะเลหนุนทำให้หลายครัวเรือนริมแม่น้ำท่าจีนได้รับผลกระทบ โดยเฉพาะผู้ป่วยที่ไม่สามารถเคลื่อนไหวได้เอง ระหว่างภารกิจมีเหตุไม่คาดคิดเมื่อเจ้าหน้าที่บางรายพลัดตกน้ำแต่ทีมงานช่วยเหลือได้ทันและทุกคนสวมเสื้อชูชีพทำให้ปลอดภัยทั้งหมด
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ แอท ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี เฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ แอท บี เฮิร์บ เก้าเก้า